การติดตาสองชั้นเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่เนี่ยเห็นไหมตาลึกเหมือนพี่ เนี่ยคือไม่มีตาที่เป็นติดตาสองชั้นที่พี่จะใช้เนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อเดียวยี่ห้อนี้ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำไปซ้ำมา สวัสดีค่ะพบกับพี่แอลนะคะกลับมาอีกแล้วไม่ได้เจอกันนานมากสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะตั้งใจว่าตอนแรกจะทำคลิปสวัสดีปีใหม่ปรากฏว่าวุ่นวายมากเที่ยวเพลินนะก็เลยไม่ได้มาทักทายทุกคนวันนี้พี่แอลก็เอ่อ มาพร้อมกับของดีๆที่พี่ใช้ประจำแล้วก็เอามาลองแล้วเอามาเล่านะคะก่อนที่จะไปทุกคนสีผม ได้สีผมได้ยังใจมากนี่คือสีขาวมุกนะคะสีขาวมุกซึ่งคล้ายๆกับสีผมบลอนด์เลยแต่ว่า กัดไปสี่รอบนะคะแล้วก็ผมก็มีความขาดไปแล้วนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรเราชอบสีนี้เราก็ต้องอดทนนะคะช่วงลองแล้วเล่านะคะของที่พี่เอาพี่ลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากแล้วก็จนอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่พี่ใช้มาตลอดแล้วเป็นการซื้อซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกยิ่งอายุเยอะนะคะหนังตามันจะตกลงมาเยอะแล้วก็ชั้นตาเรามันก็จะไม่มีเลยนะคะเหมือนมีตาชั้นเดียวเพราะว่าลืมตาแล้วตาลึกหายไปเลยก็เลย อยากแต่ง smoky eye บ้างอยากแต่ง foxy eye บ้างแต่ว่ามันก็แต่งไม่ได้เพราะว่าตาเรามันไม่ให้นะคะทรงมันไม่ได้ก็หาวิธีก็คือไปได้วิธีการติดตาสองชั้นมาแนะนำว่าพี่ใช้ยี่ห้อไหนแล้วก็ยี่ห้อนี้ดีหรือเปล่านะคะยี่ห้อที่พี่ใช้เนี่ยเป็นของ Girly Eye นะคะเป็นเนรมิตตาสองชั้นแบบมือโปรซึ่งด้วยขั้นตอน สี่ step นะก็อันนี้เป็นตัวที่พี่ใช้ในการเรียนแต่งหน้าด้วยนะคะพอพี่ลองเนี่ยพี่ลองติดนะลองติดเองวิธีการติดมันค่อนข้างง่ายมากเดี๋ยวพี่พาไปดู วิธีการติดของพี่ก่อนที่จะมาเป็นลุคนี้ก่อนนะคะว่าติดยังไง เดี๋ยวเราจะมาลองติดตาสองชั้นนะคะนี่คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะแต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วก็ ขาดแค่จุดเดียวก็คือตาสองชั้นการติดตาสองชั้นเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่เนี่ยเห็นไหมตาลึกเหมือนพี่ เนี่ยคือไม่มีตาเลย ลืมตาขึ้นมานี่ไม่มีชั้นตาเลยค่ะแล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่ตาตี่นะคะ ทีนี้ตัวที่เป็นติดตาสองชั้นที่พี่จะใช้เนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อเดียวยี่ห้อนี้ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำไปซ้ำมาอันนี้น่าจะเป็นกล่องที่สามแล้วนะคะเป็นกล่องที่พี่เนี่ยได้รับการแนะนำจากตอนที่พี่ไปเรียนแต่งหน้าที่ Sister Makeup นะคะเขาบอกว่าอันนี้คือดีที่สุดแล้วตั้งแต่ที่เคยลองตอนแรกอะพี่อะแต่งติดตาสองชั้นไม่เป็นนะคะก็ไปซื้อแบบที่มันเป็นสเปรย์น้ำมานะคะพอเอาแบบมาเป็นสเปรย์น้ำมาเนี่ย ติดก็หลุดติดยังไม่ได้ไปไหนเลยหลุดแล้วนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ดีมากนะคะแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบที่มาเป็นกล่องนะคะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะคะเปิดออกมาเดี๋ยวจะให้ดูตอนเปิดออกมานะคะเปิดออกมามันก็จะเป็นแบบ เนี่ยในเนี้ยก็จะมีให้แบบนี้เลยนะคะครบทั้งอันเนี้ยเขาจะแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะก็คือมีซองเป็นพลาสติกแล้วก็แพ็คอันนี้มานะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ติดตาสองชั้นนะคะในกล่องก็จะมีแหนบแล้วก็มี ที่ดันนะคะแล้วก็กาวซึ่งกาวดีมากนะคะอันเนี้ย ติดทนนานได้ขนาดไหนหลุดออกได้หลุดออกง่ายไหมหลุดออกยากมากนะคะพี่ติดตั้งแต่ เช้าเย็นเย็นนะคะตกเย็นเนี่ยถ้าจะเอาออกนี่บางทีก็เอาออกยากมากนะคะวิธีเอาออกของพี่ก็คือล้างหน้าใช้ เมคอัพรีมูเวอร์แล้วก็ค่อยๆถูเพราะว่าพี่ใช้แบบที่เป็นโฟมนะคะแล้วก็ค่อยๆถูมันก็จะออกทั้งกาวแล้วก็ทั้งสติกเกอร์เดี๋ยวพี่จะมาลองติดให้ดูก่อนนะคะว่าตาสองชั้นติดยังไงติดตอนไหนนะคะปกติแล้วเวลาที่พี่ติดตาสองชั้นนะคะพี่จะติดตอนที่พี่แต่งตาเสร็จแล้วนะคะต้อง แต่งตาเสร็จแล้วแต่จะไม่กรีดอายไลเนอร์นะคะเพราะว่าด้วยความที่ตาพี่มันลึกการกรีดอายไลเนอร์ตอนนี้มันจะโป๊ะมันจะมันจะโป๊ะมากนะคะต้องติดตาสองชั้นก่อนถึงจะกรีดอายไลเนอร์ได้ที่แต่งตาเข้มแบบนี้คือพี่จะเขียน inliner ก่อนนะคะเนี่ยค่ะพอแกะออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะพี่ใช้ไปแล้วสองอันนะคะมันจะมีรอยอยู่แล้วนะคะเนี่ย แบบนี้นะคะเราก็จะดึง ปกติพี่จะวาง นี่ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม จะบางมากเห็นไหมขนาดทาบกับมือยังมองไม่เห็นเลยมันจะเข้ากับผิวเรามากนะคะพี่ก็จะแปะบนหลังมือวิธีติดคือพี่จะแปะบนหลังมือแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะใช้กาวที่เขาแถมมาค่ะปกติพี่จะแปะไว้หลังมืออย่างนี้แหละแล้วก็ ทามันลงไป แบบนี้นะคะพี่จะทาทั้งหมดของแผ่นแต่ว่าจะย้ำตรงบริเวณ บริเวณบริเวณต้นกับโคนมันนะคะอันนี้คือจะย้ำเพื่อที่จะ ไม่ให้มันหลุดระหว่างวันนะคะจากนั้นก็ รอมันนิดนึงนะคะประมาณสัก ห้าวินาทีสิบวินาทีนะคะจากนั้นก็ มองต่ำ นี่ก็จะได้ชั้นตาขึ้นมาแล้วนะคะ บริเวณหัวกับท้ายมันยังไม่ติดดีเท่าไหร่พี่จะใช้กาวนะคะ ย้ำ เสร็จแล้วนะคะก็จะ มีตาสองชั้นแล้ว พออายุเยอะตามันจะลึกยิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นก็แต่งตาค่อนข้างที่จะยากสำหรับพี่ที่นั่นแหละค่ะก็ง่ายอย่างที่บอกเลยไหมคะเพราะมันแป๊บเดียวมันก็สามารถติดได้คือถ้าเกิดว่าใครรู้วิธีการติดตาสองชั้นอยู่แล้วเนี่ยมันจะติดง่ายมากทุกคนข้อดีของตัวนี้สิ่งที่พี่ชอบนะคะอันแรกเลยก็คือในเรื่องของการติดทนนานตัวนี้เนี่ยพี่ติดตอนเช้านะคะตกเย็นมาเนี่ยก็ยังอยู่นะคะแล้วก็ไม่มีการหลุดไม่มีการเด้งไม่มีการเอ่อเงิบอ่ะคือปลายปลายของมันต้นของมันก็ไม่มีความเงือบออกมาหรือว่าเด้งออกมานะคะแล้วก็บางทีอ่ะตอนที่เราจะล้างหน้าบางครั้งอ่ะพี่จะจับแล้วก็ดึงออกเนี้ยบางทีก็ยังสะกิดออกยากเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะติดแน่นนะคะแต่ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยซื้อกล่องเนี้ยมันไม่ต้องซื้ออะไรต่อเลยนะเพราะว่ามันจะมีทั้งกาวมีทั้งแหนบแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ตาสองชั้นให้พร้อมเรียบร้อยนะคะก็จบในอันเดียวกล่องเดียวนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นานเพราะมีทั้งหมดประมาณหกสิบคู่นะคะในกล่องนี้ซึ่งมันก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนถ้าเกิดว่าเราแต่งทุกวันนะคะก็แล้วก็ถ้าเราติดทุกวันก็หนึ่งเดือนไซส์เนี่ยพี่คิดว่ากำลังพอดีสำหรับพี่นะคะคือไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะแล้วก็พอติดแล้วมันก็จะได้ตาสองชั้นที่สวยแต่บางทีถ้าเกิดว่าพี่อยากได้ตาตุยๆเนี่ยพี่ก็จะติดสองอันนะคะติดสองอันมันก็จะได้ตาตุ๋ยกำลังงามนะคะส่วนข้อเสียของอันนี้คือบางบางครั้งเนี่ยตาข่ายที่มันถูกตัดไว้แล้วมันตัดไม่สนิทนะคะพอดึงออกมาเนี่ยมันก็จะมีเหมือนมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งอะที่มันยังไม่ขาดดีพอเราดึงเนี่ยมันก็จะทำให้เส้นนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นตาข่ายยืดมันก็จะยืดแล้วเวลามันติดมันก็จะยากอาจจะต้องดึงด้วยความระมัดระวังนิดนึงแล้วถ้ามันดึงแล้วมันไม่ขาดเนี่ยใช้กรรไกรตัดนะคะตัดก่อนแล้วก็ค่อยเอามาแปะหรือว่าถ้าดึงมันออกมาแล้วมันยังมีเส้นไหมใยเป็นใยยาวๆอยู่ก็แนะนำให้ตัดเส้นไหมนั้นออกก่อนนะคะแล้วค่อยติดตาสองชั้นติดตอนไหนถึงจะดี ถ้าเกิดว่าไม่แต่งไม่แต่งตานะคะเป็นคนไม่แต่งตาเลยก็ติดเลยก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนแต่งตาอยู่แล้ววันนั้นอยากแต่งตาให้มันเด้งๆให้ลงอายแชโดว์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยติดตาสองชั้นถึงจะดีนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกลืนไปกับผิวเรามันจะมองไม่เห็นเลยว่าเราอะติดตาสองชั้นเพราะบางยี่ห้อมันยังโป๊ะอยู่นะกอปะมันมีช่วงหนึ่งที่พี่ไม่ได้สั่งออนไลน์แล้วก็พี่ไปตามร้าน EVEANDBOY ไปทำร้านวสันต์ร้านค้าที่เป็นขายเครื่องสำอางไม่เจอนะคะตัวนี้มีช่องทางการสั่งซื้อทางออนไลน์เท่านั้นนะคะส่วนพี่เนี่ยซื้อผ่าน Lazada นะคะแล้วก็ซื้อร้านเดิมซื้อประจำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถพิมพ์ไปที่ Facebook ของ Girly Eye นะคะตัวนี้สั่งที่นั่นก็ได้หรือว่าจะพิมพ์ Girly Eye ใน Lazada หรือ Shopee อันนั้นก็มีเหมือนกันค่ะก็พี่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่พี่เลือกใช้กล่องนี้พี่ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะคะค่าส่งก็หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทก็ใช้ได้นานเป็นเดือนค่ะแล้วก็นั่นแหละดีดีจนต้องเอามาเล่าให้ฟังค่ะใครที่มีปัญหาตาลึกตาไม่มีชั้นสามารถไปหาตัวนี้มาใช้ได้นะคะพี่ว่าระหว่างแบบกาวกับแบบน้ำอันไหนดีกว่ากันพี่ว่าแบบกาวอะสำหรับพี่อะรู้สึกว่าแบบกาวดีกว่าเพราะว่าพี่อะหนังตามันจะเป็นหนังตาค่อนข้างมันนะคะพอหนังตาค่อนข้างมันพอติดแบบน้ำเนี่ยแป๊บเดียวมันหลุดนะคะแต่ว่าถ้า ใช้แบบกาวเนี่ย ตลอดทั้งวันมันก็ไม่หลุดนะคะอาจจะต้องดูด้วยว่าหนังตาเราเป็นหนังตาแบบไหนนะถ้าเกิดว่าหนังตาเป็นประเภทแบบมันแบบพี่เนี่ยแนะนำให้ใช้แบบกาวดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าหนังตาไม่มันสังเกตได้จากเวลาแต่งตาเนี่ยมันเยิ้มหรือเปล่าถ้ามันเยิ้มอะแปลว่าหนังตาเรามันนะคะแบบนั้นนะใช้แบบกาวดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าแต่งตาเราไม่เคยเยิ้มเลยก็ใช้แบบน้ำก็ได้นะก็ก็เหมาะนะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการเลือกสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะแต่ว่าสำหรับพี่เนี่ยพี่ไว้ใจ ยี่ห้อนี้ใครที่สนใจ Lazada Shopee แล้วก็ Facebook ของ Girly Eye ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ